You open the toy.
โอเค
You have new toy.
Yes. I have new toy.
Yeah.
แล้วของมิเชลหายไปไหน
ไม่รู้
ไม่ใช่ชื่อของมิเชลเหรอ
อือฮึ
มันคือของเล่นหนู
Wow! Is this it?
โอเค
Open, open. โอ้เขาแพ็กเกจมาดีนะเนี่ย
ว้าวเอา
What's that? <laughs> ว้าว หม้อหม้อหนึ่งอันแล้วนะคะ วางไว้ดีนะคะลูก ต่อไปเป็นอะไรเอ่ย
เป็นอะไรเอ่ยนะ แม่คะแล้วมันมีคนไหมคะ
ไม่มีค่ะ เขาเรียกว่าเป็นของเล่น
ของเล่นไม่มีคน
ของเล่นเหมือนแม่สมัยเป็นเด็กน้อย
ของเล่นใช่ไหม
อันนี้คืออะไรอ่ะ เป็นฝาหม้อ เป็นกระทะ อันนี้กระทะค่ะ
นะคะ คาเฟ่คืออะไรอ่ะ
อันนี้คืออะไรนะ อันนี้คือ <laughs> อะไรก็ไม่รู้หม้อเปล่า ไหนลองวางสิ
ไม่ใช่
เตาเหรอ
เตา
ใช่ปะ
ใช่
อันนี้
ไม่ใช่เจ้าอย่างนี้เนี่ย ไม่ใช่
เอาไปเล่นของเล่นไงคะไปเล่นขายของไง
มันคืออะไรอ่ะ มันคืออะไรครับ
อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้อ่ะเขาห่อมาดีมากเลย เขาเรียกว่าของเล่นดินเผา
ว้าว
ว้าว อันนี้อะไรอ่ะ มาดูสิ อุ้ยนี่เตา นี่เตา อุ้ยเดี๋ยวรังผึ้งแตก
เราเพิ่งแตะเอาเดี๋ยว
อันนี้มีถ้วยขนมครกด้วย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ปู
อ่ะอันนี้มันเป็นอย่างนี้ไง
มันจะเป็น ไม่ต้องใส่ตรงนี้
ไม่ใช่ค่ะ อันนี้เป็นเตา อันนี้เตาไง แม่ว่ามันสามารถใช้ได้จริงเลยนะเนี่ย ไง อันนี้กระทะแน่ๆเลย ไหนหมดยังเหลืออีกอันนึง
มันคืออะไร
ไม่รู้
ลองดูสิมันคืออะไรนะ ลองดูสิมันคืออะไรนะ ออกมาแล้วมันคืออะไรนะ มัน
คือสากกระเบือ
ใช่ค่ะจะเบื่อ
เฮ้ยตำแรงเดี๋ยวแตกล่ะ อ๋อเพลงอันนี้เป็นหม้อขนมครกค่ะ
หม้อขนมคร
เออนี่มันอย่างนี้ไงคืออย่างนี้อันนี้เป็นขนมครกใช่ไหมล่ะ
ก
หนูรู้จักขนมครกใช่ไหม
ใช่
ที่แม่เคยซื้อกินอันนี้เป็นฝาหม้อขนมครกนี่ดิ โอ้น่ารักอ่ะ แล้วก็ทำอย่างนี้ไงขายขนมครกไงคะ
ขายขนมครก
อ่า อันนั้นเป็นหม้อใช่ไหมล่ะอันนี้ก็ขายขนมครกเออสวยงาม
หม้อขนมครก ที่หนูจะตามลูกนะ
อันนี้ครกใช่อันนี้คือครกค่ะลูกอันนี้ครกอันนี้ไปตำ อันนี้เป็นกระทะอันนี้เป็นหม้อเป็นชุดเตา
อันนี้ใส่กระเทียมเลยไหมแล้วมันจะใส่กระเทียมด้วย
ว้า ได้ใส่กระเทียมได้ เป็นของเล่นอ่ะหนูนั่งสิคะ อ่ะนั่งดีๆค่ะคุณ
หนูจะได้ฉุมเทียมเลยหนูจะขายของแล้วนะคะ
อืมเล่นขายของได้เลย
กระเทียม แล้วก็ไว้ต้มฝาหม้อไว้ นะคะหนูจะเทฝาหม้อไปค่ะ จะขายของเลยใช่ไหมคือทานรันลันลัน ฝาหม้อปิดไป ในการส้มตำเองใช่ไหม จะไปใส่จาน ข้าว ไม่ตำกับข้าวแล้วนะ ใช่แล้วนะ เลยนะ